อืม
แต่ว่าก็ได้พอทราบมาบ้างอะค่ะเพราะว่าพี่เขาก็เป็นคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในข่าวเหมือนว่ามีตามจีบขวัญด้วยตามจีบพี่อ้ำด้วยอะไรอย่างงี้เออ
ไม่ได้ตามจีบขวัญแน่นอนค่ะ <chuckles>
เออ ส่วนตัวเรานี่คือไม่รู้จักอะไรกับเขาเลยใช่ไหม
เคยได้มีโอกาสเจอหรืออะไร
อะไรนะคะ
ได้มีโอกาสเจอหรือได้คุยอะไร
อ๋อไม่ได้มีโอกาสเจอเลยค่ะ
อืมแต่พอเราพอรู้จักชื่อเขาใช่ไหมครับ
ก็ขวัญรู้จักพี่เขาตอนที่พี่ๆนักข่าวถามอะค่ะเพราะว่าอย่างตอนแรกขวัญก็ใช้ชีวิตอยู่แต่ยิมอะเนอะแล้วก็อยู่กับที่กองถ่ายอยู่กับเพื่อนๆเราอะค่ะเราก็ขวัญเป็นคนไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารสักเท่าไหร่อะค่ะ
อืม อืม งงไหมครับอยู่ดีแบบว่าเราไม่รู้จักเลยแต่ก็ดันเป็นข่าวกับเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ขวัญว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันมั้งคะไม่เคยเจออะไม่เคยเจอไม่เคยพบแล้วก็ขวัญเพิ่งมาทราบข่าวพี่เขาจากพี่ๆนักข่าวอะค่ะ
อืม อืมตอนนี้เป็นกระแสข่าวเขาได้มีแบบว่าโทรมาขอโทษอะไรอย่างงี้เปล่าเพราะว่าเขาก็แบบว่าไม่ได้จีบอะไรเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีค่ะก็ไม่เป็นไรขวัญเข้าใจว่ามันเกิดการเข้าใจผิดกันได้
อืม อืมคุณแม่เรามีถามบ้างไหมครับขวัญ
ไม่อะค่ะเพราะว่าแม่เหมือนทราบอยู่แล้วเพราะว่าวันๆหนึ่งขวัญก็มีเพื่อนอยู่ไม่กี่กลุ่มอะค่ะแม่เขาก็จะรู้บางทีก็
เออ
แม่ก็ไม่ได้ถามแล้วเพราะเราก็อยู่บ้านคุณแม่คุยโทรศัพท์อะไรคุณแม่ก็รู้ก็เห็นหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คิดว่า
ซีเรียสไหมคะกับ
เออ
ไม่ค่ะ
อืม
เหมือนในข่าวเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาพยายามเกาะกระแสเราดัง
อ๋อขวัญว่าไม่หรอกมั้งคะน่าจะเป็นการเข้าใจผิดของพี่เขามากกว่า
อืม สำหรับตัวเราไม่ซีเรียสเนาะถ้าแบบว่าคนจะมองเขาว่าแบบว่าเอาชื่อเสียงเราไปแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อไม่หรอกค่ะการรู้สึกดีๆมันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะก็ดีๆกว่าพี่เขาไม่เอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมพอมีข่าวแบบนี้คนรู้ใจของพี่อ้ายของเราอะไรอย่างเงี้ยเขามีหึงมีหวงอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีเข้าใจผิดอะไรเกี่ยวกับข่าวเรื่องนี้เนาะ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่รู้ด้วยป่ะครับว่าเขายังไม่เคยได้ยินข่าวนี้ด้วยป่ะครับ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่ได้พูดเรื่องนี้ค่ะ